ถ้าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่อายุเลยหลักสี่แล้ว กังวลว่าความแก่จะวิ่งชนแล้วชนอีก ตรงนี้ก็หย่อนตรงนั้นก็ย้อย แถมริ้วรอยยังมาแบบนับไม่ถ้วน อย่ากังวลไปค่ะ โปรแกรม The Klinique Make Over ช่วยคุณได้ แถมยังไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมให้เจ็บตัวอีกด้วยนะคะ
สวยกระจาย by The Klinique
คุณจอยเป็นอะไรไปอารมณ์เสียจากที่ไหนมาคะเนี่ย
โหยพี่ปอมค่ะเมื่อกี้นะคะจอยทำกระเป๋าตังค์ตกอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีเด็กเก็บมาให้
ก็ได้คืนก็ดีแล้วนี่คะแล้วจะเครียดทำไมอ่ะ
แหมพี่ปอมขาก็เด็กเรียกจอยว่าป้าป้าป้ากระเป๋าตังค์ตกโอ้ยมันจี๊ดตรงคำว่าป้าเนี่ยค่ะแล้วเด็กแค่5 ขวบเองนะคะพี่
ใจเย็นๆค่ะคุณจอย ถ้าคุณจอยอยากมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์เนี่ยนะคะ ที่นี่เขามีโปรแกรม The Klinique Make Over ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ปอมโปรแกรมนี้นะเลิศจริงอะไรจริงวันก่อนจอยเจอน้องแต้วกับน้องเมนี่โอ้โหเขาทำแล้วสวยเปลี่ยนชีวิตมากเลยอะ
พี่ยืนยันอีกคนเลยค่ะคุณจอยนี่อยากจะให้ดูรูปสมัยก่อนนะตีนกาก็มีหน้าดูโทรมมากแล้วริ้วรอยก็มาหน้าก็หย่อนเรียกง่ายๆว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะเสียเซลล์สุดๆเลยค่ะ
โอ้ แต่ว่าพอพี่ปอมทำแล้วเนี่ยหน้าดูเด็กลงไป10 ปีเลยนะชักอยากรู้แล้วสิว่าพี่ปอมทำอะไรยังไงตรงไหนบ้าง
วันนี้ค่ะพอดีปอมนัด follow up กับคุณหมอเอาไว้
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเข้าไปด้วยกันเลยดีกว่าแล้วจะได้ให้คุณหมอช่วยอธิบายว่าปอมเนี่ยทำโปรแกรมอะไรมาบ้าง
ค่ะหลังจากที่ Make Over ไปเป็นไงบ้างคะ ดูสวยขึ้นอยู่นะคะเนี่ยแสดงว่าคุณปอมเนี่ยดูแลตัวเองดีมากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอพอดีปอมเจอคุณจอยค่ะทีนี้คุณจอยเนี่ยอยากทราบว่าปอมเนี่ยผ่านการ Make Over ของ The Klinique เนี่ยด้วยโปรแกรมอะไรบ้างหน้าถึงได้ดูเด็กลง
ใช่ค่ะคุณหมอเห็นผลชัดขนาดนี้แสดงว่าต้องมีการผ่าตัดดึงหน้าอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยค่ะ ของคุณปอมเนี่ยไม่ได้พึ่งศัลยกรรมเลยนะคะ
จริง
จริงค่ะสำหรับการฟื้นฟูโครงสร้างผิว แล้วก็สลายไขมันหมอเลือกใช้โปรแกรม Thermage CPT ค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมคลื่นวิทยุในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวหนัง แล้วก็มีการสลายไขมันบริเวณแก้มเหนียงนะคะ ช่วยในการยกกระชับหน้าที่สำคัญยังช่วยยกหนังตาที่ตกให้โตขึ้นด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะคุณจอย
ยังไม่หมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมอยังแก้ไขปัญหาผิวหน้าแห้งนะคะ เนื่องจากปริมาตรผิวที่หายไปตามวัยนะคะ ด้วยการใช้โปรแกรม Volume Lift ซึ่งเป็นการนำสาร Hyaluronic Acid นะคะ มาเติมเต็มผิว แก้ปัญหาร่องรอยลึกใต้ตานะคะ กับปรับคางที่ดูสั้นให้ได้รูปสวยขึ้น ส่วนริ้วรอยหมอใช้โปรแกรม Dermolift ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษของ The Klinique โดยเฉพาะ ซึ่งจะช่วยให้ริ้วรอยดีขึ้น ช่วยให้หน้าดูอ่อนเยาว์และกระชับขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวยาที่เราใช้ได้รับรางวัลผู้มารับบริการสูงสุดการันตีด้วยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณจอยคุณหมอยังปรับลุคโหงวเฮ้งให้ปอมด้วยล่ะค่ะ
หมอเห็นว่าหน้าผากของคุณปอมเนี่ยแคบนะคะ หมอเลยเลือกใช้โปรแกรม YAG Laser ซึ่งเป็นเลเซอร์กำจัดไรขนนะคะ ช่วยทำให้กรอบหน้าดูชัด หน้าผากดูกว้างขึ้นค่ะ
และที่สำคัญนะคะคุณจอยทุกโปรแกรมของ The Klinique เนี่ยนะคะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเลยค่ะปอมถึงไว้ใจให้คุณหมอที่นี่เนี่ยดูแลผิวหน้าให้ปอมค่ะ
งั้นคุณหมอขารับจอยไว้ดูแลสักคนได้ไหมคะเพราะว่าไม่อยากให้เด็กเรียกว่าป้าค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้สวยหล่อในแบบของคุณ ง่ายๆค่ะ แค่เดินเข้าไปปรึกษาที่ The Klinique สาขาไหนก็ได้ รับรองสวยหล่อเป๊ะครบทุกจุดแน่นอน